สวัสดีเช้าวันที่สี่นะครับ แต่ตามทริปก็วันที่ห้า นี่สนามบินนาริตะนะครับ เรามานอนใกล้ๆกัน เดี๋ยวกำลังจะลงไปกินข้าวครับทุกคน มีคนยังแต่งตัวไม่เสร็จนะ ขนาดออกจากห้องแล้วยังไม่เสร็จ <laughs> ออกจากห้องแล้วก็ยังไม่เสร็จต่อไป กินข้าวก่อนนะทุก ข้าวเช้านี้ครับ นี่ เหมือนอาหารโรงเรียนนะ ญี่ปุ่นจะเป็นแบบเหมือนถาดหลุมอะ แล้วก็นี่เต็มเลย ก็ไม่รู้จะทานอะไรนะฮะ ก็ นี่น่าจะง่ายสุดและเบสิก
วันที่ห้าของเรานะครับ ช่วงเช้าเราจะไปที่ศาลเจ้าคาเมโดะเทนจิ และก็จะต่อกันที่วัดอาซากุสะก่อนจะไปทานข้าว และปิดจบที่การช้อปปิ้งที่ divercity นะครับ
ฝนตกครับวันนี้ แล้วคนที่เตรียมมาทุกอย่างทั้งฮู้ดหมวก เอามาทุกวันยกเว้นวันนี้ แก้ว เดี๋ยวก็ป่วย นี่อยู่ที่ศาลเจ้านะครับ ที่จะมีดอกไม้เยอะๆ
สถานที่แรกที่เราไปนะครับ นั่นก็คือศาลเจ้าคาเมโดะเทนจินะครับ เป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของโตเกียวนะครับ มีความโดดเด่นที่สะพานโค้งสีแดงกลางสระน้ำ และยังเป็นจุดชมดอกวิสทีเรีย ซึ่งเป็นแห่งเดียวในโตเกียวด้วยนะครับ ศาลเจ้านี้นะครับสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับนักปราชญ์ชื่อดังนะครับ ตั้งแต่ศตวรรษที่เก้าของญี่ปุ่น นั่นก็คือสกาวระโนมิชิเซ็นนะครับ สร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นสถานที่ยอดนิยมของชาวโตเกียวเลยนะครับ ที่จะมาสักการะกัน
แต่ก็น่าเสียดายนะครับ เรามาช้าไปนะฮะ ดอกไม้ร่วงไปเกือบจะหมดแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาซ้ำกันแถมวันนี้ฝนตกอีกนะครับ รุ่นต่อ ราดเลย ใช่ ราดทำไมมันเลอะ เอา ไป แต่ตอนนี้มันน่าจะร่วงหมดแล้วนะ ใช่โยนเลย แล้วก็ตบมือสามครั้ง เอาเลย
อีกหนึ่งความเชื่อของชาวญี่ปุ่นนะครับ เมื่อไหว้ศาลเจ้าเสร็จแล้วก็จะเขียนคำขอพรต่างๆ ใส่ในกระดานไม้เอาไปไว้ที่ศาลเจ้า หรืออาจจะมาซื้อเครื่องรางและเสี่ยงเซียมซี
ไหว้พระเสร็จก็จะมีเครื่องรางนะครับ มีให้ขายอยู่ตรงนี้เพียบเลย มันเยอะมาก ว้าว เดี๋ยวเอามาร้อยเยนไปเสี่ยงเซียมซีกัน ทุกคนเดี๋ยวไปลองเสี่ยงเซียมซีนะ อ่านู่นนู่นอันนู้นสุดทาง สุดทางเลิฟ อ่ะฮะ นี่คือใบเซียมซี ทำไมผมถึงรู้ใช่ไหมฮะทุกคน เพราะว่านี่มันเขียนว่าใบเซียมซี
อ่ะอันไหน
หนึ่งร้อยเยนนี่อันนี้
อ้าวนึกว่าอันนี้
ไม่ใช่ งั้นหนึ่งร้อยเยนยอด
อ่ะ
โอ เค ใบเซียมซี ขนาดนั้นจะเอารางวัลที่หนึ่งเหรอ อันเดียว
เอาใหม่ ได้มาแล้ว
โอเค ไปไปแกะตรงนู้น น้องซื้ออะไร อ่ะแกะดู เขียนไม่มีอะไรเลย นี่ไงภาษาไทย
ค่อนข้างดี
ค่อนข้างดี ดีไหมดีไหม โอเค เสร็จแล้วก็ให้ไปมัดอยู่ตรงนู้น ใช่ เขาให้เดินตามทางคนไทยเดินลัดสนามครับ <laughs> นี่ไงเขามัดกันอยู่นี่ มัดเลย นี่ก็เป็นเซียมซีเยอะแยะมากมาย น่ารักมาก แดดมาแล้ว ยาวจ้ะ
ทำไมของเรายาวกว่าเพื่อนล่ะ
ก็พับ <laughs> ทบ นี่ปล่อยไปยาวเชียว
เขาพับครึ่งก่อนแน่เลย
โอเค ให้ทุกคนขอให้ ที่ทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะฮะ
ยาวกว่าเพื่อนเลย
ไปไปได้ โอเคทุกคนเดี๋ยว ไปต่อที่วัดอาซากุสะฮะ ทำบุญเสร็จละไป
เดี๋ยวเราก็
แม่น้ำซูมิดะ
ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ
ซูมิดะ
ทานข้าวเสร็จแล้วแล้วเราก็จะมาถ่ายรูปกันแถวนี้นะคะ
นี่ตระกูลปี
แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเดินวัดอาซากุสะกันก่อนนะคะใกล้จะ
นี่ตรงที่เขาถ่ายจำได้ไหม
ผาแดง
ถึงแล้วนะคะ เตรียมตัวเลยนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ โอ้ยคนนับร้าน ทีนี้ <laughs> ทีนี้
โอเคทุกคนตอนนี้ลงที่ วัดอาซากุสะ เมื่อกี้ถ่ายให้ดูแล้วแหละ คนเป็นล้าน เยอะมาก แต่เดี๋ยวเรา มาที่วัดเพื่อ
กิน
ไปหาตามขนมกันนะฮะ ว่าจะมีขนมอะไรอร่อยๆกินกันบ้างตามแต่เดี๋ยววัดเราก็จะไปไหว้นะ พิธีไหว้ที่วัดก็ง่ายๆนะครับเอาธูปมา ซื้อธูปมากำหนึ่งนะฮะสองร้อยเยน ไปจุดจุดเสร็จไปปักปักเสร็จก็ ปัดควันอธิษฐานเข้าตัวแค่นี้เลย ส่วนที่เหลือก็คือกิน นี่น้องห้าเก้าเก้าเอง นี่ <laughs> ที่เราดูไว้ที่นี่คือถูกสุด ทุกคนหน้าวัดวัดอยู่เนี่ย ร้านนี้อยู่นี่ อันนี้เท่าจากการรีเสิร์ชที่ผม มาก็คือร้านเนี้ยถูกสุด
หลังจากไหว้พระขอพรที่ศาลเจ้าแล้ว เราก็เดินทางมาต่อนมัสการเจ้าแม่กวนอิมทองคำณวัดอาซากุสะ วัดนี้นะครับได้ชื่อว่าเป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์และได้รับความเคารพนับถือมากที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงโตเกียว
โอเคปะ
ภายในประดิษฐานองค์เจ้าแม่กวนอิมทองคำที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ
เมื่อกี้ก็คือ ไหว้ที่นี่นะครับทุกคน
ขนาดห้าจุดห้า
หนูถ่ายรูปไหม
เซนติเมตร
ครับเข้าไปข้างในกันดีกว่าเนาะไปลอดใต้
ซึ่งมักจะมีผู้คนมากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดทั้งปี
คนเป็นล้านนะทุกคน
ประกอบกับภายในวัดนะครับ ยังเป็นที่ตั้งของโคมไฟยักษ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
คนเป็นล้าน
ด้วยความสูง สี่จุดห้า เมตร ซึ่งแขวนอยู่ณประตูทางเข้าที่อยู่ด้านหน้าสุดของวัดนะครับ ซึ่งประตูทางเข้านี้นะฮะ ชื่อว่าประตูฟ้าคำรน บริเวณทางเข้าของประตูวิหารนะครับ จะมีถนนนะครับ ชื่อว่านากามิเซะ ซึ่งถนนนี้แหละครับ มีของกินของช้อปปิ้งเยอะ
โคมไฟสูงสี่จุดห้าเมตรนะครับ
มากๆนะฮะ และเราจะพาทุกท่าน
จะไปร่วงเต็มหัวเปี้ย
ไปชิมของอร่อยกัน
อืม
Look at this um, contraption, dude. It's like a full-on like robot.
ก็หันมานะ หันมา นี่ ไป เอา เดี๋ยวไปหาซื้อร่มกับหมวกก่อนนะทุกคน นี่นี่น้องเข้าร้านนี้ นี่เดี๋ยวเจอร่มแล้วน้อง โอเค ซื้อร่มนะฮะหนึ่งอัน approve แล้วเรียบร้อย โอเค thank you โอเค ขอบคุณครับให้ฟรี
はい、Thank you. ありがとうございます。
ขอบคุณครับโอ้บัตรนี้ใช้ง่ายนะจบเลยนะ ตอนนี้เป็นต้นตำรับเลยนะจ๊ะคุณน้องดูสตรอเบอรี่ บัมมาก นี่ไง <laughs> โอเคโอเคไปทุกคน โอเคซอ
是一个遣唐使啊，然后我们的文化就是。
แล้วก็ที่จุดอยู่นี่เลย ใส่ทั้งกำเลยทีเดียวเนี่ยบุญทั้งกำ ไปเลยฮะ ไปปัก นะ อธิษฐานกัน ปัดทำทักเลยนะ เฮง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 จริงเราไปยืนตรงนั้นก็ไม่ต้องปัดนะ ไปไปดูเจ้าแม่กวนอิมด้านในกันก่อน นี่
เดี๋ยวทุกคนด้านหลังก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมทองคำนะครับ สูงประมาณ ห้าจุดห้า เซนประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับอยู่ข้างหลังเราแต่เดี๋ยวเราไหว้พระเสร็จแล้ว พร้อมยัง
เพราะ
ไปกินขนมกัน เดี๋ยวมา น้ำมนต์นะฮะ ล้างมือ แล้วก็ล้างมือซ้ายก่อน แล้วก็ล้างมือขวา โอเค สิ่งไม่ดีออกไป สิ่งดีๆเข้ามา
หลังจากไหว้พระขอพรแล้ว สิ่งหนึ่งที่เมื่อมาวัดที่ประเทศญี่ปุ่นขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือเครื่องรางนะครับ เครื่องรางที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ มีอายุแค่หนึ่งปีเท่านั้น ดังนั้นปีหน้าต้องเอาอันเก่ากลับมาคืนแล้วซื้ออันใหม่กลับไป ที่นี่ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ เพราะมีทั้งภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษสำหรับเครื่องรางต่างๆ ไปเลือกดูกันเลยครับ
คุณลุงใจเย็นมาก
ถุงเยอะได้อีก
ไม่ไม่แต่ ไม่ไม่แต่คือมันเป็นอย่างนี้นะที่นี่น่ารัก
น่ารัก
ครับรีบ โอเคทุกคน หาของกินกัน นี่เป็นแถวนี้ โอเค เอาเลย เอาชิ้นเดียวก็พอ เพราะเรากินเยอะมาก
เขาขายเป็นเซตเอานี้เหรอ
งานขนมปัง บีนเพสขึ้นถึง
ถั่ว
ถั่ว ดำ
เอาไง
ใช่ไหม
เอานี้นะ
ไม่รู้แปลไม่ออก หนึ่งอัน โอเค เท่าไหร่หกร้อย
เดี๋ยวเราโอเค
พันสี่ร้อย เดี๋ยวลองชิมกันนะฮะ เป็นแบบนี้ เป็นไส้ถั่วแดงนะครับ ไส้ถั่วแดง อ๋อก็ใส่ตามรูปด้วยนะทุกคน ไม่ได้ใส่มั่วใส่ซั่วนะ เอางั้นเลยเหรอ
ฮะ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ทำไม
แพ็กเกจญี่ปุ่นก็สู้คนไทยไม่ได้นะทุกคน คิดว่าเป็นยางรูดอย่างเดียวเลย <laughs> มันยางรัดแกง
หอม
มาเอาตรงนี้ สว่างสว่างโอเค มา เป็นไงบ้าง ลองชิมกัน
เรียกก่อน
ร้อนไหม ต้องเลือกเป็นตัวตัวด้วยอ๋อไม่มีไม่เหมือนกัน
ลายอะไรก็ไม่รู้
โอเค ไป
อืม
อร่อยไหม
อืมรู้แล้ว
รสชาติเป็นไง
เหมือนขนมไข่บ้านเรา
ขนมไข่ไส้ถั่วแดง
แต่ไม่ใช่ใช่
อร่อยเลย
อร่อยนะ
หกร้อยเชนแปดชิ้น ตกชิ้นแล้วไม่ถึงร้อยเยน ร้อยเยนประมาณเท่าไหร่ ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบสี่บาท ใช่ไหม พันเยนสองร้อยห้าสิบเออประมาณนั้น ก็อร่อยก็ดี ดีเลย น่ารักไป ไปกินกันต่อ
กินเยอะไม่ได้ไปหรอ
โอเค ไป นี่ทุกคน น่ากินมาก ลองอันนี้ไหม อ่าโอเค เราจะกิน อ่า เป็นร้านสตรอเบอรี่ในวัดอาซากุสะนะครับ ลองมาดู สามร้อยห้าสิบเยน ก็ แปดสิบบาทโดยประมาณ ไหนเตรียมเงินยังเตรียมเงินยังไหนดูตีมีอะไร สี่ร้อยเยน จบกันละ เหรียญหยอดตุ๊กตาผม เบิร์ด เอามาใส่ซื้อขนมโมด นี่มันก็จะเสิร์ฟมาอย่างนี้ ไป เป็นภาษามือเท่านั้น แล้วก็จะมีดังโงะมี เป็นสตรอเบอรี่
อืม
ไหนนี่ไงห้าสิบมาแล้ว
อันนี้ห้าสิบ
อ่ะครับ thank you โอเคฮะ เดี๋ยวเราต้องยืนกินเลยนะครับ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเดินกินไม่ได้ทุกคน อ่ะยืนตรงนี้พอเบรกเบรกเดี๋ยวขอน้ำก่อน โอเคนะ นี่เห็นไหมน้องๆก็จะยืนกินอยู่ตรงนู้น นะครับ เย้ จะกินข้าวได้ไหมลูกมาเราลุย ดูนะฮะ ชิม
อืม
เป็นไง
แป้งให้สุด
แป้งราดน้ำตาล โดยประมาณ แล้วมันไงมันหอมไหม
หอม แป้งนุ่มมาก
โอเค แจ่ม
雨ので溶けやすいので、お洋服気をつけてくださいね。
เขาจะได้ตามใจเขาแล้ว ไอ้ยา นี่
はい、Here you are. I'll see you one thousand. はい、five hundred. Thank you.
โอเค
You can
ให้ไปยืนกินตรงโน้น
ค่ะ
はい、two hundred fifty. はい、こちら。ほら、これメロン。ほら。はい、どうぞ。はい、ありがとうございます。
โอเค
ต้องไปยืนกินใช่ไหมคะ
ฮะ
ต้องไปยืนทานเหรอ
ใช่ต้องไปยืนกินตรงโน้น โอเค เนี่ยเพียบเลยมีอะไรบ้างไหนดูหน่อยสิก็จะมีสตรอเบอรี่เอ้นี่เขาเรียกอะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่ candy
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
เอาภาษาจีนเรียกว่า
ไม่รู้
อะไรนะแค่เรียกอะไรนะขนมเลยนะ
<laughs> สตรอเบอรี่ candy
แล้วก็อันนี้เป็นขนมปังเมลอนใช่ไหม โอเคมาเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเนาะ มาลองชิมกันนะทุกคน ลุย มันก็จะมีที่ให้ยืนทานส่วนตัวนะ ก็จะเป็นสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลเปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหม
อืม หืม ถังหูลูก
เอากินนี้ก่อนเออถังหูลู่ เนี่ยฮะนี่เดี๋ยวมาลองกินละ
สตรอเบอรี่หวาน กับน้ำตาลกรอบๆนะคะอร่อย แต่ว่า ติดฟันไปนิดนึง
โอเคใครชอบหวานมากเลยนะฮะ ส่วนผมไม่ฮะดู <laughs> เจ็บฟัน
แต่สตรอเบอรี่หวาน
สตรอเบอรี่หวานแจ๋ว โอเค ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะ นี่มันชื่อว่าอะไรเนี่ย
ปังเมลอนหรือเมลอนปังเนี่ย
โอเค ชิมดู โอเคเป็นไงบ้าง
อืม ข้างบนกรอบๆตรงกลางนี่ออกเป็นกลิ่นเมลอน
อืม
อร่อยอยู่ แต่ไม่มีไส้นะ
โอเคไปเดี๋ยวไปกินกันต่อ ซื้อของที่นี่คือ tax free ได้ด้วยนะทุกคน เนี่ย นะ แล้วก็ใช้บัตรใบเดียวใบนี้เลย นะ YouTrip ง่ายสะดวก ยื่นพาสปอร์ตก็จบกันเลยนะครับ อันนี้มาซื้อของไว้ก่อน เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราไปลุยต่อ
หลังจากไหว้พระขอพรกันแล้วเราก็เดินออกไปหาของอร่อยอร่อยกิน ซึ่งเยอะมากๆ อยากให้ลองมาชิมกันเลยนะฮะ อร่อยสุดๆกันเลย จากนั้นก็เดินช้อปปิ้งนะครับ หาของฝากซึ่งของที่นี่ค่อนข้างเยอะและสะดวกมากๆ เราใช้บัตร YouTrip ใบเดียวเท่านั้นก็จ่ายได้หมดเลยแทบจะไม่ได้ใช้เงินสดกันเลยนะครับ ช้อปปิ้งเสร็จ
โอเคครับทุกคน
ก็ออกไปทานข้าวเที่ยงที่ทางทัวร์จัดให้ที่หน้าวัดอาซากุสะ
ว้าวอันนี้เป็นข้าวนะฮะ น้ำจิ้มเหมือน สุกี้ฮะ
แล้วเราจะเดินทางไปต่อที่ divercity ครับ
หมู แล้วปลาตัวใหญ่มาก เป็นปลาแบบ นี้คนละชุดนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นชุดหนึ่ง อันนี้อีกชุดหนึ่ง ขอดูหน่อย ขอดู นี่ แล้วก็อันนี้มีอะไรบ้าง อ๋อ อูด้ง ไปแล้วเดี๋ยวไปสั่งเครื่องดื่ม หิวกันแล้วนะฮะ เพราะว่าชีต้องการพลังงานในการไปช้อปปิ้งต่อ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนฮะ มาตั้งไกลมากินสตาร์บัคทุกคน
ฮ่าฮ่า
โอ้ นะฮะ นี่ อันนี้เป็นเย็นนะทุกคน ไม่ใช่ร้อนนะ
แก้ววันแก้วร้อนบ้านเราเลย
เออ แล้วก็หลอดเขาจะเป็นแบบ หลอดกระดาษนะครับ ดังนั้นต้องรีบกินรีบเสร็จนะ ไม่งั้น แล้วก็ที่นี่อย่างหนึ่งนะ แต่ผมถ่ายมาให้ไม่ทันนะ ก็คือเวลาเขากินเสร็จใน สตาร์บัคนะครับทุกคน เขาจะถอดฝา ฝาทิ้งที่หนึ่ง แก้วทิ้งที่หนึ่ง หลอดทิ้งที่หนึ่ง แล้วก่อนจะทิ้งคือเทน้ำแข็งออกก่อน คือดูแลกันดีมาก ไป
มาต่อกันที่ย่านโอไดบะ เกาะที่สร้างขึ้นไว้นะครับ เพื่อเป็นแหล่งช้อปปิ้งและแหล่งบันเทิงต่างๆในอ่าวโตเกียวนะครับ ได้รับปรับปรุงนะครับ ให้มีชื่อเสียงตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะฮะ นอกจากนั้นยังมีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม และยังคงธรรมชาติไว้ ซึ่งที่นี่นะครับมี Diversity Tokyo Plaza นะครับ ซึ่งเป็นห้างดังห้างหนึ่งที่อยู่บนเกาะโอเดบะ จุดเด่นของห้างนี้ก็คือมีหุ่นยนต์กันดั้มขนาดเท่าของจริง ซึ่งมีขนาดใหญ่มากในบริเวณห้างด้วยครับ
น้องเจออะไรฮะ
มา
ไม่รู้มีหรือเปล่านะ แต่ก็ไม่ได้อยากได้บู้อย่างเดียวนะ อยากได้ตัวอื่นด้วยนะ ว้าว คือจับ มีตัวอะไรน่ารักบ้าง โอเค นี่นะฮะเต็มเลย ก็เป็นกล่องจุ่มนะเฮ้ยนี่น่ารักอ่ะอสุระ นี่นะครับ ไม่ไม่ต้องถามถึงบู้ไม่น่ามีเพราะคนไทยน่าจะมาเยอะ <laughs> เอาเลยจุ่มเลย
อ๋อ Powerpuff Girl ใช่พวงกุญแจไหมรุ่นนี้ไหมอ่ะ
ใช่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  นี่ไง
ใช่ไหม New Release อันใหม่
เออ ไอเฮียแลงเควสไม่มีเหรอ อ่ะสแกนไม่เอา กลับกลับ กับตัวนี้ เอ่อไหนวะ เฮ้ยจ้ามีแฮร์รี่ด้วยพันหกร้อยเยน ไหน power puff Sweet Bean
มันเป็นรุ่นเก่าอ่ะ รุ่นใหม่ต้องกล่องสีฟ้าที่เป็นพวงกุญแจ
แล้ว ไม่ดีเหรอ
ไม่ อันนี้มันเป็นแค่ตุ๊กตาเฉยๆอยากได้ที่เป็นพวง
ก็คือไม่เอา นี่ไงพันหกร้อยเอง พันหกร้อยห้าสิบเอง
แล้วสักจุ่มก็ได้
ไปจุ่มมาสักอันไปแล้วปะ
หนึ่งพันหก
พันหกร้อยห้าสิบคูณได้เลย
เราเดินตามหาเจ้าลาบูบูมากะลองนะครับ ก็คือทั้งห้างนะครับ มีตู้อยู่แค่นี้จริงๆนะครับ มันไม่มีด้วยเพราะว่าคนไทยก็มาเยอะนะ ไม่น่าเหลือแล้ว จริงๆคือในวันพรุ่งนี้นะครับ เราจะเดินทางไปที่ชิบูย่านะครับ เพื่อไป popmart เลย จะไปดูว่ามีเจ้าลาบูบูเหลือไหม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับที่ห้างแห่งนี้นะครับ มีโมเดลค่อนข้างเยอะ มีของเล่นเยอะมากๆนะครับ แล้วที่สำคัญมีตู้คีบตุ๊กตา ซึ่งเราก็ได้ไปคีบตุ๊กตามาด้วยนะครับ และก็ได้มาด้วย แต่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นร้านอยู่ข้างในนะฮะ
โอเคฮะก็กล่องจุ่มประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปหาตู้อื่นกัน ไปกัน นี่ทุกคนมา จุ่มกันกับกันดั้มนี่นะครับกันดั้มแท้ๆนะครับ อยู่ที่นี่เลย
อันนี้นะ
โอเคไหนเอาตัวบนไหมตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้าเดี๋ยว ขอดูก่อนเอาตัวล่างตัวล่าง เอ้ยตัวล่างมีไม่มีสีน้ำเงินอันนี้สีน้ำเงินอยู่ไหมเฮ้ยเอาสีน้ำเงินเอาอันนี้เอาอันนี้
นี่สีน้ำเงิน
ลุ้นกัน ไม่ได้ตัวพระเอกเปล่า พระเอกจะเป็นตัวสีน้ำเงินเหลืองนะครับ โอเค หนึ่ง สองสามดูเฮ้ย ได้ไหม
ขาวน้ำเงิน
ไหน เฮ้ยมันมีไก่ตัวนี้ด้วยนะ ใช่ป่าวะ
นี่ไง
โอ้ยใช่
ขาวน้ำเงินเหลือง
แก้วอันนี้ให้จ้ะ ไปต่อไป อ่ะใส่มาใส่ตรงนี้ ไปอีกตัวหนึ่งอันนี้หอยแบงค์ ฮะมีเขย่าด้วยเดี๋ยว ใช่ป่าวะอ่ะลองดู
มันเป็นสีน้ำเงินอะแต่ไม่รู้จะเป็นตัวสีอะไร
หอยแบงค์ โอเคมา ลุย ไม่ค่อยใส่ เดี๋ยวมันตันแล้วนะ ให้เหมือนไม่ค่อยจะลงว่ะ โอเค ว้าสีเหลือง เฮ้ยก็สวยอ๋อ
อ้าวได้เหมือนกัน
อ่ะได้เหมือนกัน เฮ้ยได้เหมือนกันได้ตัวเทพ โอเคมาใส่มา
ได้เหมือนกัน
โอเคทุกคนได้ของฝากแล้วไปเดี๋ยวจากนี้ก็คือ กลับโรงแรม
โรงแรม
กินข้าวแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ free day เดี๋ยวผมพาเดินเที่ยวนะไปเดินเที่ยวกับผมเนี่ยไม่ใช่พาเดินเที่ยวนะวันนี้เดี๋ยวขอพักผ่อนครับปวดขามากทุกคนเดินแล้วดูคุณนายซื้อของตัวไม่อยากให้ติด ไม่อยากจะพูด นะฮะ
เอากลับยังไงก่อน
ใช่เนี่ยทุกคนดู เอากลับไงก่อนเนี่ย เนี่ยแล้วไม่ใช่ของตัวเองนะอันนี้ผมไปคีบมาได้ผมไม่คิดว่ามันจะได้มันดันได้ กลับไงก่อนแล้วก็รองเท้าสองคู่อันนี้ก็มีคนฝากซื้อนะครับแล้วก็อันนี้มีคนฝากซื้ออันนี้แค่หนึ่งหนึ่งในร้อยนะที่จะซื้อพวกนี้อีก กลับไงจ้ะโอเคไป งั้นวันนี้เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ ไปแล้วบ๊ายบายเหนื่อยมาก ทุกคนครับหลงทาง ซื้อตั๋วมาไม่พอ
และนี่คือตัวอย่าง
<laughs>
อีพีที่สี่นะครับซึ่งเป็นวัน
ทุ่งหญ้าแห่งวันฝนตกนะทุกคน
free day วันสุดท้ายของเรานะครับ
อยู่ตรงไหนของโลกวะเนี่ย
ที่จะได้ออกไปเที่ยวด้วยลำแข้งของเราทั้งสองคนนะฮะทั้งหลงทางทั้งฝนตก
นี่ทุกคน
เดินตามหาลาบูบู หิวก็หิวนะครับ ไปตามล่าหาร้านราเมงอร่อยอร่อย และสุดท้ายก็บินกลับประเทศไทยจะเป็นยังไงรอติดตามใน อี พี ที่สี่นะครับ
อากาศสิบสามองศา กินอะไรร้อนๆสุดคือสุด อืม เป็นนมมา อร่อย